เอ่อ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแล้ว แดงคนนี้คือเดิมและก็นะ เข้าเกมมามันก็เป็นอย่างนี้เลย เราต้อง นี่นะ เราต้องเลือกภาษาก่อนนะครับถึงจะเล่นได้ เพราะฉะนั้นเราจะไป แน่นอนเป็นภาษาอังกฤษละ ชัวร์ด้วย teamcherry เชอรี่เป็นรูปเป็นนี่ด้วยคอนโซล เกมนี้จะมีการระบบการเซฟอัตโนมัติ run ซอฟต์แวร์อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน มาแล้ว ผมรู้ว่า เราที่เราได้มาโหวตเอ้ยไม่ใช่ที่เราได้โหวตไปก็ได้เกมนี้มาเล่นนะครับ ผมก็ รู้เลยนะว่ามันอาจจะไม่แฟร์นะโหวตอะแต่แบบว่า ทำไงได้นะซื้อมาต้องเล่นหน่อย เพราะฉะนั้นก็ มา รับชมประสบการณ์เกมนี้ไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ ใน3 2 1 สตาร์ทตัวเกม ต้องมี new game ต้องมีสล็อตอะโอเคงั้นเอานี่ สเกลอะไรอะ Until frame touch edge of screen แบบว่า อย่างนี้อ๋อ ก็ศูนย์ไปแหละ ชอบอะไรใกล้ๆที่มันชัดๆเต็มจอ ความสว่าง เอากลางๆอะไรถูกละ ไม่แสบตาเกิน มาแล้ว <laughs> แย่แล้วแปลไม่ได้ เพราะเขาเห็นว่า เขาเห็นคุณสวยงาม อะไรสักอย่างเขาเห็นคุณสงบ แต่พวกเขาบอกว่าแต่พวกเขาลืมหัวใจของคุณไป อ่านไม่ออกครับอ่านไม่ออกช่วยด้วย ผมไม่เก่งอังกฤษขนาดนี้ อังกฤษไม่แข็ง แต่ฟาด หัว ผมตายได้อยู่ ไม่พูดดีกว่า ให้ทุกคนได้ดื่มด่ำ แบบว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มี Hollow Knight คนหนึ่งเอ้ยตนหนึ่ง ได้ถูกจับมา กำลังจะถูกนำไปทำพิธีบางอย่าง ในที่แห่งไกลในที่แสนไกลแห่งนี้ ชะตากรรมของเขา จะเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับคุณ เขาบอกก่อนนะผมไม่รู้ในเรื่อง Hollow Knight นะครับ ผมเห็นมันน่าสนใจดีก็เลย ซื้อมาเล่นโอ้ย แต่วันนี้ ผีเสื้อแห่งการปลดผนึก ได้ก่อกำเนิดขึ้น เล่นได้มากมาย อุ้ย ได้ปลดปล่อยอัศวินแห่ง Hollow Knight ออกมาจากกรงนี้แล้ว มั่วใช่ไหมเรื่องเหี้ยเนี่ย Act 1พาโรม อ่านถูกไหมฟาลูม ฟาโลไหม ใช่ก็คล้ายๆกันนะ ผมว่าคล้ายๆกันอยู่นะ ตกมาครับ สักที่หนึ่ง น่าจะในหุบเหว ไม่น่าจะใช่อุ้ย มีเหมือนอะไรไม่รู้แกตกมาด้วย มันคืออะไรอันเนี้ย เฮ้ย อะไรกันอะเมื่อกี้ เว้นมนต์อะไรเล่นไงนะเล่นไงครับเดินไง เงียบ อ๋อเดินงี้เหรอ ให้ปุ่มนี้เดินเหรอให้ลูกศรเดินนะถามจริง เย่ แล้วกดตัวเอเมื่อกี้คืออะไร เอาไปทางซ้ายครับทางขวาไม่มีนักสำรวจ ใช่มันไม่มีจริง มันเหมือนเป็น แซดจัมนี่มันเกมยุคก่อนมากเนี่ยผม เหมือน Undertale เลยเอ้ยตีไงอะ X โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหมขอเช็คของก่อนไม่มีอะไรใช่ไหม แบบ ของซ่อนนี่ไงไม่มี นี่ไงนี่ไงไม่มี ปุ่มเนี่ยเฮ้ยไม่มีไปก็ได้วะ ไม่มีหรอก ตีหมด เฮ้ย monster มาดิ มาดิหนุ่ม อ๋อแตกแล้ว นอนน้อยชาเขียว โดนบูลลี่ เรียบร้อย เอ้ยมันมีระบบปีนด้วยปับปับ นี่โคตรเฟี้ยว ปับปับ สองฮิตแตก นี่ตัวอะไรตีได้ปะเนี่ย จ้ะ จ้ะ ไม่ได้ โอ้ยเหมือนเป็นกระดูกเลยตรงนี้ มีของชัวร์ รางวัลแก่คนช่างฝัน เฮ้ย เฮ้ยมันทำได้อะ นี่ไงนี่ไงนี่โอ้ยอึดด้วยอึดด้วยนี่ไงน้องตาย อ๋อมีของให้เก็บด้วยผมลืมเก็บประวัติ แย่ละ อันนี้คือทางมาผมปะอุ้ยไม่ใช่ละ นี่ทางไหนวะเนี่ยมาเดมาเด มาเดอุ้ย หลบได้นี่นี่นี่มาเด พี่ก็เก่าอยู่นะน้องมาเป็นนู่นนะ มันเปลี่ยนปุ่มได้ไหมผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนแล้วกันนะ EP หน้าก็ได้ EP นี้ทนเล่นไปก่อน เดี๋ยวมันจะขัดความ smooth ของการเล่นไม่มี น่าจะไม่มีขี้เกียจเก็บละ ไม่ใช่ขี้เกียจเก็บขี้เกียจกลับ โดดตก ข้ามไปดีกว่า มาแล้ว ร้อย เราไปข้างบนกันดีไหม เผื่อมีของเขาบอกว่าที่สูงมันจะมีดี มาดิโอ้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 พี่จ๋าใจเย็นครับ นี่ไง ปรับเรียบร้อยตายหมดสภาพตีพุ่มตีพุ่ม ที่ข้างบนมีทางไปต่อหรือเปล่าวะผมด่วน ผิดทางไม่ใช่ผิดทางเลย เขาเรียกว่าเพลินเฮ้ย อะไรองุ่นนะ ได้มอสเบอร์รี่มา ลองเมื่อกี้ไม่ลองอะไรด้วย ไปกัน มันจะเป็นบอสป่ะเนี่ย เซนมันบอก ไม่ใช่นี่มันเป็นแล้วเนี่ย หิว อะไรอ่ะมันคืออะไรอาการอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจเลย เดี๋ยวมันก็คงบอกกับเราเองแหละว่าอาการนี้มันคืออะไรลงไปข้างล่างได้ไหมวะ อ๋อ มีระบบแบบ เดินใหม่
ไปครับไปครับ
ระหว่างช่วงพักโฆษณานี้นะครับผมอยากใช้เวลาตรงนี้ในการบอกทุกคนว่า คลิปนี้มันยาวมากนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะ ตัดแบ่ง part ไม่รู้สิว่าจะได้แบ่งตรงไหนก็เดี๋ยวไปดูกันเองแล้วกันนะแล้วก็ เข้าไปคลิปกันเถอะเพราะว่าไอ้ข้างหลังนี้ก็วิ่งใกล้เสร็จแล้ว ไปแล้ว โอเคก็จะกลับไปถึงแม่ง ไม่น่าตกโง่เลย ดูใหม่ กดไลโดดนะโอเคเซต ชา เทคกดลง กดขึ้น interact ได้โอเค ไม่อยากตกครับไม่อยากตกครับเอ้ย ขึ้นไงอ่ะ เอ้ย ผมมาแล้ว กลับมาที่เดิมแล้วแล้วก็ได้ข้อมูลมาด้วยว่ากดตัวเองคือการฮิวตัวเองใช่เพิ่งรู้ ไม่เอ่ย แต่หนักกว่าตัวเองคิวคือ ไม่ตกอีกแล้วครับเอ้ยตรงนี้มันเริ่มเป็นโซนหินแล้วเริ่มไม่มีแบบว่าไม่มี โอ้ยโอ้ย ไม่เขาเรียกอะไร พืชละไม่มี สีเขียวโอ้ย ตัวอะไรอ่ะ แล้วกูจะตีมันยังไงอ่ะมึงปั่นอย่างนั้นน่ะ ช่วยบอกกูทีเดี๋ยวมาแล้วกันนะ เหมือนนี่มันขึ้นได้อะแต่ผมไม่รู้มันขึ้นได้ตอนนี้หรือเปล่าเฮ้ยมีตัวนั้นด้วย หนอนชาเขียว ขึ้นยังไง ไม่นี่ ตีแม่งเลย มาดิหนุ่มโอ้โห จุกจุก อ๋ออือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ผมยังโอเคดี นี่ไงตรงนี้ขึ้นได้ปับปับ ปาล์มกันเดี๋ยวฮิวได้ยังวะฮิวยังไม่ได้ อีกนิดนึงขาดอีกนิดนึง ลงมาโอ้โหจบมีไม่ใช่จบ ตกมีฟาดาเมจอะ แย่ละ นี่ผมจะมาแพ้ เกมแพลตฟอร์มกันเลยเนี่ย โอ้โอ้กูจะตายจริงช่วยด้วย แย่แล้ว เอ้ยแต่ถึงแม้ผมแบบขนาดนี้นี่มันตัวอะไรอ๋อศพ เห็นผมสภาพขนาดนี้ผม ได้สักเป็นผู้เล่นเกมโซที่ผ่านมาหนึ่งเกมนะ ได้ละฮิวเซฟ เออ ฝั่งนี้มีอะไรทางไป เดี๋ยวค่อย มาดีหนุ่มลงมาปับปับปับเรียบร้อย นั่นลงขึ้นไปเก็บไง มันวิ่งยังไงครับ ชิปอะ control ไม่ใช่ เพลงดังมากเลยอ่ะปีมันเป็นยังไงมันมีคีย์บายตั้งแบบมีด้วย เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ ขอเป่าเพลงหน่อยฮะเพลงดังเหลือเกินกลัวมันจะกลบเสียงผมไม่ใช่อะไรหรอก แต่เพลงมันก็เพราะนะ แล้วก็เปิดคอไปด้วย ไอตัวเองอะ ผมต้องทำยังไงกับตัวเนี้ยผมไม่เข้าใจ มันต้องมีทริคดิโอ้ โอ้โหทิกโอ้โหหน้าขมำลงหนามเลยเห็นทิกไหมล่ะ ปับปับ ปับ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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลงไปตรงนี้ดูดิ ปับ ปับโอ้ย โอ้ตีไม่ทันเออแตก กลับมาสักที ก็ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันเป็นแบบว่า สิ่งที่ทุกคนจินตนาการขึ้นมาเองใช่ผมยังไม่เป็นอะไรเลยแผลสักแดงยังไม่มีเลย จะเป็นอะไรไปได้ไง โอ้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 มันขึ้นยังไงอะไม่เข้าใจจริงๆนะ นี่เมื่อมันบอกเลยขนาดมันยืนข้างๆได้ อ้า แย่ละ นี่ฉันไม่เข้าใจกันเลยอ๋อ อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหมไม่อย่างเงี้ยได้ไหม แล้วก็ลืมไป แล้วก็โง่ไปหน่อย มานี่ ไปขึ้นมาอย่างนี้เลยมันจะไปอย่างนี้ ครับ กลับมาที่เดิม แต่น่าจะอยู่สูงกว่าเราไปฝั่งนู้นด้วย อันนี้มีอะไรเหรอ มีทวัน โอ้โอ โอ้โอ เป็นไงกะ เหมือนจะมีอาการ สักอย่าง แล้วก็เหมือนเดิมที่ตอนนี้มันยังไม่บอกเรา Rune Chapel Rune Chapel ใช่ มีนั่งพักได้เติมเลือดให้เติม เลือดให้อย่างเดียวนึกว่าเติมเลือดให้ด้วย ไปไม่ได้ ขึ้นไปดูซิมีอะไรหรือเปล่า มีทางไปต่ออีกแล้วมีอีกชั้นหนึ่งด้วย บอสปะเนี่ย เชียร์แล้วไงมา บอสเปิดบอสเลยเหรอเอ้ย มาดิไอ้น้อง ขอน้องเชิงหน่อยดิ เอ้ยเอื้อ นี่ไม่รู้เป็นเท่นเลยตีได้ไหมโอ้ยโอ้ยพี่จ๋าใจเย็นครับพี่ ไถพื้นโดดหลบตีหนึ่ง มาเข้ามาดิ อันนี้อะไร หินตกโอเคพอเดาได้อยู่ไอ้ตีไม่ถึง หลบได้หนึ่งสองไอ้ไม่โดนหนึ่ง หลบได้หนึ่งเอ้ยหนึ่งสองเอ้ยหิน ขอตีหน่อยขอตีหน่อยขอตีหน่อยหิวไปหน่อย หิวเลือด มาสิ ตรงนั้นสินะนี่ไง หลบได้เอ้ยมีลูกกระจอกด้วยเหรอ แกนี่ก็เก่งกล้าเหมือนกันนี่นาอ้าวมึงบอกเบรกอะ เข้ามาเด เอ้ยหลบได้ บอสเบรกกับเราอะ หลบได้นี่ นี่ไงตาม นี่หลบได้ โอ้ยกดโดดไม่ใช่กดตีแย่ละ มาเด เข้ามาเด หลบได้ปับปับ หิวไปหน่อยหิวก่อน ปับปับปับหลบโหดปับ ปับ แย่ละเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไง หลบโหด ปับปับเรียบร้อยไอ้บอสเบรกบอสเบรก เว้ย ก็สนุกดีตีบอร์ด Ascent คืออะไรขึ้นไปด้านบนนะ มันเป็นเชือกสักอย่าง น่าจะขึ้นไปด้านบนได้ลองดูเลย โอ้ยจริงด้วยโอ้โหขึ้นมาแล้วแบบว่าปวดหัว หน้ามืด หน้ามืดตามัวคล้ายจะเป็นลม เฮ้ยตัวอะไรอะ บอสเปล่า แต่ทรงมันไม่ใช่บอสนะ ครับสลบไปแล้วแย่ละ โดนจับ ขโมยของตังหมดตัว มันเขากำลังปลุกให้เราตื่นอยู่หรือเปล่า จริงด้วย
Elok, Ababa, Orala.
ตื่นได้แล้วตื่นฉันไม่อยากให้แกมาตายตรงพื้นตรงนี้นะ ประมาณนั้น
Jomanel.
ในที่สุดก็ตื่นขึ้นนะ คนทำแบบว่าทำใจแข็งควยนั้นนักเดินทาง ไม่มีแบบว่าไม่ ช่างแม่งเถอะ
Tamiyan.
ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณ สักอย่างโอเคขอไม่แปล
Torodano.
แย่แล้วแม่งภาษาอะไรวะเนี่ย
Fadastama.
โหดร้ายยังอ่ะ พริวกิมเนี่ยอาจจะเป็นว่าเป็น ศัตรูแบบเขาเรียกว่าอะไรชื่อเรียกศัตรูของ โลกแห่งนี้นะครับแล้วก็เหมือนตัวเราจะชื่อ hornet แล้วก็ เราได้เข้ามาอยู่ที่นี่ โดยที่ไม่มีทางเลือก อะไรสักอย่างไม่อ่านละในเรื่องโหดร้าย
Orala.
Tamiyan.
มาเลยแปลยากแปลยาก
Goro Captello Mimido.
แต่เหมือนเจ๊คนนี้จะอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ เราขึ้นมาที่ดินแดนเจ๊เขาแล้วก็แบบว่าบอก กล่าวว่าแบบว่าเราไม่ได้ขึ้นมาโดยเจตนาร้ายไม่ใช่แบบว่าพวกแบบว่าพวกที่เป็น monster
Oh, alelo.
Pasfine.
สักอย่างไม่เข้าใจ แต่ขอบคุณนะป้า ตกใจหมด เล่นตีบอลน้ำมันปะอยากตีอีกเลย ตัวอะไรอะ เสียงอะไรไม่รู้ อยู่ทางขวานะครับ บอนบัตตอมเบื้องล่างของกระดูกเหรอ บึงกระดูกสักอย่าง
Toroyoko.
Magina Fora.
Elomepyoko.
สักอย่างไม่ไหวแล้วแปลไม่ถูกครับทุกคนครับผมอยากจะบอกว่าถ้าคนมาสืบในเรื่องจากการดูการเรียนของผมก็อาจจะ พลาดแล้วนะครับ
Opo ya.
Nesvia.
Komala.
เอ้ยอันนี้ซื้อของได้ช็อป มีนะซื้อบ้างแต่ไม่มีเงินเลย นี่แหละสร้าง
Miofene.
สักอย่างอยู่ ตัวนี้ชื่อฟลิกอะฟลิกตัวนี้ชื่ออะไร
Oh, pena.
ดูชื่อไม่ได้ด้วยอย่า มีของให้ซื้อมากมายมีกุญแจสักอย่างด้วยไม่ได้อ่านแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้ออันนี้ชื่ออะไร
Samaskere.
Little Pilgrim ทางนี้เข้าได้ด้วยไปไหนอ่ะ อุ้ย นั่นเป็นใคร
Senta so.
เปียฟูพิลกิม
Benny Frank.
อะไรนะพิลกิมที่หวาดกลัวแบบว่า
Payoma Benito Yoko.
เต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันคืออะไรอะลงไปได้ปะ ห้อง puzzle เหรอ ขออ่านหน่อยครับเผื่อเข้าใจ
Senta so.
คลายเวียมโบอลลี่ เดี๋ยวบ้า อ๋อเหมือนแค่เป็นห้องของเขาเฉยๆไม่เหมือนจะไม่มีอะไร
Senta so.
เขาแค่บอกมาว่าร้านนี้จะไม่มีอะไรนอกจากแบบว่าเสียงกระดิ่ง ไม่ต้องแบบว่ามีเสียงร้องไห้ จากพิวกิมตนใดก็ตาม เขาเลยปลีกวิเวกลงไปอยู่ข้างล่างแน่นอนเลย ให้เดา หมู่บ้านนี้อาจจะโดนสักอย่างบุก เขาเป็นผู้รอดชีวิตจากการ บุกโจมตีครั้งแรกเขาเลยรู้สึกแบบว่า ไอ้นี่หรือเปล่าเรื่องอะไรฝังใจก็เลยไม่อยากอยู่กับใครแล้วเลย ปลีกวิเวกเลยมาอยู่ข้างล่างนั่นไป มึงมอนแน่นอนกูเห็นก็รู้ได้ นั่นก็คือทั้งหมดของ EP 1 part 1แล้วนะครับเป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่ารอนานไหมก็ขอโทษด้วยนะที่ผมตัดช้าคลิปนี้เพราะว่าขี้เกียจครับเล่นเกมแล้วก็หลายอย่างแต่ก็ในสุดก็ทำมันออกมาได้ทีแล้วก็พวก part 2 part 3เดี๋ยวตามมาทีหลังแล้วกันนะเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างยาวเลยถ้าจะตัด แบ่งย่อยครบ ก็คงจะนาน นั้นก็ไว้เจอกันใหม่นะครับใน EP 1 part 2สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ see you later good night จุ๊บมั่ว